ในข้อนี้คือมีการถามว่าข้อใดเป็นข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนอ่าเป็นการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนอ่า เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนที่อยู่บนพื้นฐานความแตกต่าง อ่า ของทางการเรียน พื้นฐานความแตกต่างทางการเรียนรู้ได้ชัดเจนที่สุดหมายความว่าอะไรหมายความว่าในข้อนี้คือเราต้องตีโจทย์ก่อนเนาะในข้อนี้คือมันต้องการที่จะเอาข้อมูลตัวนี้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อ ที่เราจะไปสอนเด็กที่มันแตกต่างทางด้านอ่าด้านด้านการเรียนรู้อ่ะ อาจจะเป็นแบบว่าถนัดในเรื่องของความการเรียนรู้อาจจะเป็นการการไปแบ่งกลุ่มว่าเด็กเก่งกลางอ่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อ ความแตกต่างทางด้านสติปัญญาเนาะก็คือกาเก่งกลางอ่อนอ่าเพราะนั้นการที่เราจะประจัดกลุ่มว่าเด็กเนี่ยคนไหนเนี่ยเก่งกลางอ่อนเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรเราลองมาดูเนาะก็ไก่เนี่ยคือบอกว่าศึกษาก็รายกรณีศึกษาของนักเรียนทุกคนในชั้นเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับของนักเรียนอย่างรอบด้านนะครับขอไข่เนี่ยก็คือบอกว่าศึกษาโดยใช้สังคมมิติเพื่อศึกษาพฤติกรรมการเข้าสังคมและก็การวางแผนกิจกรรมกลุ่มในชั้นเรียนนะครับคอควายเนี่ยคือบอกว่าศึกษาความถนัดและความฉลาดของแต่ละคนโดยใช้แบบวัดความถนัดทางการเรียน เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการจัดกิจกรรมที่ตอบสนองธรรมชาติ ของผู้เรียนในแต่ละบุคคลนะครับ งองูเนี่ยคือบอกว่าก็ศึกษาความถนัดทางการเรียนด้วยแบบทดสอบเพื่อแบ่ง กลุ่มเก่งกลางอ่อนนะครับ แต่ว่าอ่ามันก็จะมีแต่ว่าอ่าสำสำหรับการจัดวางวางแผนการจัดจัดชั้นเรียนอ่าให้กับนักเรียนที่มีความสามารถในระดับเดียวกันได้เรียนร่วมร่วมกันนะครับ อ่าส่วนจอจานเนี่ยก็คือว่าการศึกษาพื้นฐานทางครอบครัวด้วยการไปเยี่ยมบ้านเพื่อให้นักเรียนเนี่ยที่มีบริบททางด้านฐานะครอบครัวเนี่ยให้อยู่ห้องเรียนเดียวกันเพื่อความสะดวกต่อการจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานความแตกต่างทางด้านสถานะทางเศรษฐกิจเหมือนกับว่าในแต่ละช้อยเนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงว่าวิธีการที่ศึกษาความแตกต่างเนาะแต่ว่าการที่เราจะมาดูตรงนี้นะครับก็คือว่าพื้นฐานความแตกต่างอ่าพื้นฐานความแตกต่างของโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความความแตกต่างทางด้านสติปัญญาอย่างเดียวแต่มันอาจจะมีเรื่องของความถนัดอันอื่นด้วยเนาะถ้าเป็นกรณีศึกษาเนี่ยแน่นอนว่าเราจะ ไม่ศึกษากรณีศึกษาทุกคนทั้งชั้นเรียนเพราะว่าอะไรเพราะกรณีศึกษาอย่างที่ พูดไปในในในข้อข้อที่แล้วเนี่ยว่ามันต้องการข้อมูลที่หลากหลายด้านเพราะฉะนั้นการศึกษากรณีศึกษาเนี่ยถ้าไปทำทั้งชั้นเรียนเนี่ยมันนานนะครับมันมีข้อจำกัดในเรื่องเรื่องของเวลา คือเราจะเวลาที่เราทำกรณีศึกษาเนี่ยเราจะทำเฉพาะเคสที่มีปัญหาหรือว่าเคสที่มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนในเรื่องของการทำสังคมมิติเนี่ย อ๋อส่วนใหญ่ก็คือว่าเขาจะทำในเรื่องแบบอยากดูความสัมพันธ์ของเด็กในชั้นเรียนเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นตรงนี้อ่าตัวคอควายเนี่ยเหมือนเหมือนจะเป็น choice ที่แบบเอาสอดคล้องกับ keyword มากๆอ่า keyword มากๆเลยนะครับก็คือว่า ก็ศึกษานะครับในเรื่องของอ่าความถนัดและความฉลาดของแต่ละบุคคลเนี่ยโดยใช้แบบวัดความถนัดทางการเรียนนะครับอันนี้คือสอดคล้องเลยนะครับแล้วก็ ก็สอดคล้องกับหลักการอีกว่าหลักการในการในการจัดการเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องตอบสนองอ่าธรรมชาติของผู้เรียนแต่ละบุคคลเพราะนั้นตัวคอควายเนี่ยจะเป็นตัว choice ที่มันมีความเหมาะสมมากกว่าอันอื่นส่วนงองูเนี่ยอ่าเหมือนจะมาทำให้เราเขวเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่า ถ้าเราอ่านตั้งแต่ข้อนี้อ่าตั้งแต่ว่าประโยคนี้มาจนถึงตรงเนี้ย เหมือนจะ โอเคนะครับเพราะว่าอะไรการการใช้แบบทดสอบเพื่อแบ่งกลุ่มนักเรียนเนี่ยแบ่งเก่งกลางอ่อนนะครับอันเนี้ย ก็เหมือนกับว่าจะใช้เครื่องมือเนี่ยได้สอดคล้องแล้วก็สามารถที่จัดกลุ่มได้ด้วยแต่ว่ามันมีคำว่าอ่านตัวนี้นะครับว่าวางแผนในการจัดการชั้นเรียนให้นักเรียนเนี่ยที่มีความสามารถระดับเดียวกันเนี่ยอยู่ร่วมกันอันนั้นมันเป็นกระบวนการของของเรียนแล้วที่แบบว่าเอ่อจะเป็นการอะไรนะเอ่อจัดจัดห้องเรียนอ่ะแต่ว่าในห้องเรียนที่จัดมาแล้วอาจจะมีแบบเอ่อเลเวลของเด็กเนี่ยที่ที่อาจจะ ในภายในชั้นเองเนี่ยอาจจะมีแบบ เอ่อที่สติปัญญาหรือว่าความสามารถความสามารถในการเรียนบางอย่างเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันอะไรก็ได้ครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะต้องมามามาจัด เขาเน้นว่าบนพื้นฐานความแตกต่างคือหมายความว่า สมมุติฐานของข้อนี้มันต้องการ ที่จะจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานความแตกต่างคือไม่ได้เอาเอาเอาแบบว่าเดียวกันเนี่ยไม่ไม่อยู่ด้วยกันเนาะ อ่าส่วนในเรื่องของแบบเอาฐานะทางบ้านเหมือนกันอันนี้คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการกระบวนการออกแบบการการจัดการเรียนรู้เท่าไหร่เนาะ